ศึกชิงสายยางระหว่างแม่กับลูก เอา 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 เออ เออ แม่กำลังกินน้ำ เออ เอา
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ศึกชิงสายยางระหว่างแม่กับลูก เอา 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 เออ เออ แม่กำลังกินน้ำ เออ เอา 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 เออ เอา ใครจะได้ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนจ้า มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เมื่อกี้หลับเด้ ก็เอาน้ำให้แม่กินก็ว่าตัวเองนอน โยนน้ำให้แม่แป๊บเดียวเองตื่นแล้ว มากวนเขาอีกแล้ว เบิ่ง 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 มือหน่อยๆ มือน้อยๆ ให้หล้ากินนำแน่ <laughs> เออ เออ <laughs> แม่ตายแม่ กินยังบ่ทันอิ่ม เออ แม่กินยังบ่ทันได้อิ่ม เออ เพิ่งเคยเห็นแม่ต่าย ไอ้นี่ลูก บ่ตามใจลูกเลย ใกล้ถืกเสกเขาแล้วได้นี่ ใกล้แล้วได้นี่ โอ้ เหยียบสายยางเข้าไปอีก <laughs> นั่น ว้า ตัวป่วนนี่เนาะ เออน่ะ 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 ดึงมือเขา ดึงมือเขา เอา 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 นั่น นั่น เออ เออ ให้แม่กินก่อน เหยียบสายยางเข้าไปอีก ใบข้าว ยับ ยับ อย่าเหยียบสายยางลูก โอ้ย เฮ็ดทุกวิถีทางเพื่อสิได้สายยางมา เอา เอา ออกมา อย่าไปกวนเขา ตื่นขึ้นมาก็แม่นกวนเลยเนาะ ตัวป่วนเลย นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย เบิ่ง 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 สู้ สู้อย่างนี่ สู้ สู้ <laughs>
กินน้ำก็มาเสีย
ไปข้าวกินน้ำกับแม่ ไปก่อนจ้า
ครับขอบคุณหลายครับ
ว้าย มางังงะใส่กล่องคักแถบัดนี้ แย่งสายยางเขาบ่ได้แล้ว เยี่ยวแตกเลย แย่งสายยางจากแม่ไม่ได้ โอ้โห ฉี่ใส่หน้าท่านผู้ชมเลย ให้แม่กินก่อน อุ้ย <laughs> งานนี้แม่ก็ไม่ยอมนะ เพราะว่าแม่หิว <laughs> เออขอหนู <laughs> เออ ออกมาพี่ อุ้ย แน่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 เบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย เออ
มันฟังของพวกเราไหม
ฟาดจักตุ๊บเบิ้งหน้าตาย
อย่ามาอย่ามา
ตายหยับออกมา
เป็นใจยางยังบอกว่า ดึงใจยางออกมา
กวนเข้ามองหันบ่ได้ก็มากวนอยู่หมองพี่ก็ได้ว่าเอ้ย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 หยุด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  โอดอย่าเหยียบนะโอดล้มเลยนะ โอดสู้บ่ได้เด้
อย่าเหยียบ
แห้งสร้างกับแห้งคน
ขาเพื่อน
ดึงดึงดึงไว้ดึงไว้ เอามันนี่สิไปแย่งกับพี่โอ๊ตแล้วปะนี่เอา <laughs> เออเอาเอาแย่งกับพี่โอ๊ตเอา เอา ไปสิชนะไปสิได้เอาเอาโอ๊ตเอาโอ๊ตโอ๊ต
โอ้ย ไม่เลย
<laughs> ทางปุ่นก็กินเอา ทางพี่ก็แย่งกัน
เอื้อเอื้อ พันแล้วบัดนี้
เหงื่อเหงื่อเอาโอดสู่ได้บ่เอาเอาแม่ว่างแล้วบัดนี้เอา โอ้ย
เอามากินเอง
ดึงสายยางออกไปอีกโอ๊ตโอ๊ตดึงสายยางออกไปอีก กินน้ำอยู่
ตายสยามพันตัวเอื้อ
กินดีๆกินดีๆ
มีลงยังนี่
โอ๊ตดึงสายยางออกจากข้อน้องดูล่ะ
เอากับพันโค้ย
โอ้ยเนาะ มันข้าหูไปเขา หยับมาดู สายยางข้าหูนะแม่ กินเล่นหรือกินอีหลีน่ะกินแล้วก็คายแม่ยังบ่ทันได้อิ่มไดเบิ่งผู้ใดบอกให้เอาสายยางเหน็บหูไว้ <laughs> อ่า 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 นั่น นั่น บึง บึง คายออกแล้ว อดมาดึงแต่แม่ อด อด อดมาดึงแต่แม่ อด อด ไปเร็ว เอ้ย เอา อด ดึง ดึง เร็วเร็วเร็ว จับโยนไปให้แม่ ตายบ่ทันได้อิ่มเลย ป่วนคักป่วนนี่ เฮ้ เดี๋ยว เออ ให้แม่ล้างมือจังหน่อยเนี่ยนี่ เอา น้ำคือไหลหน่อยค่อยแท้ เอาขันหอด โอ้ย
อุ้ยแม่มึงมาโหล
เอาน้ำตาย เอาน้ำเร็วๆ เพิ่มพลัง มับ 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 แซ่บบ่
ตบมันก็แน่นักกล้าม
ขอบคุณแม่พรมณีนะคะ สำหรับมันแก้วนะคะ แล้วก็แคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปแม่นบ่ เขาเอิ้นแคนตาลูปแล้วเนาะนี่ แคนตาลูป บ่ถือไว้จังซั่นล่ะหู บ่มีหม่องไว้ ถือไว้จังซั่นล่ะ เหน็บหูไว้วะ
ล่างแต่ว่า
กวนเขาแล้วก็กินนมต่อบัดนี้
ล้างมื้ออื่น
เฮ้ย ตัดเหลือก ตัดเหลือก เล็กน้อยตัดเหลือก หิวบ่ หิวบ่ ได้เยอะ เอา ยกได้บ่ เอา ฮึบ เออ เออ บ่ขาดดอก แต่เขาหิ้วยังบ่ขาดเลย เอา เอา ไหวบ่น้อ เอา
ยกดีแม่
เอา ฮอดหม่องบ่ เอา หมู่เขายกบุละ
ยกดี
สองถุงแล้ว เอา
เออ มันเจาะไปแต่ยก ยกแล้วก็
หนึ่ง สอง เออ บ่หลีกทางเฮาเถอะแม่ บ่หลีกตำโลด
เอา
ฮึบ
ยกมันนี่ก็ไม้พัชรีเขา
<laughs>
ยกดีไปยัง
ไป ไปเร็วๆ มันสิขาดก่อน มันจะบ่ฮอดหม่องเด้ อุ้ย
ยกดี
ลีลาแฮง
สามเตียง
เฮ้ย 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 เออ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณไม้พัชรี
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะนะแม่ เอา ขอบคุณค่ะนะแม่ อุ้ย ขอบคุณมากๆ นะคะ แม่พรมณี เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ มันแก้วหกถุง แคนตาลูปอีกสองถุงนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ ครอบครัวสาวน้อยใบข้าวนะคะ ฮัดจึงจึงจัดจึงจึง มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่หน่อยๆ ขอบคุณค่ะ เร็วๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ บ๊ายบาย